ในช่วงที่เริ่มสนใจในการศึกษาพระพุทธศาสนารวมทั้งเรื่องงานเขียนเนี่ยมีใครที่คอยให้คำปรึกษาหรือว่าชี้แนะบ้างไหมคะหรือว่า
ขึ้นต้นมาเราหาคำตอบไม่ได้
รู้สึกขึ้นมาเองว่า ค่ะ
แล้วก็ตะเวนอ่านเพราะว่าอ่านแบบเด็กที่สงสัยใคร่รู้และอยากได้คำตอบนะเราไปหาคำตอบจากมนุษย์เป็นๆเนี่ยคือบางทีถ้าพูดเรื่องศาสนามาแบบจ๋าๆเลยเนี่ยนะเราก็ฟังไม่รู้เรื่อง
อืม
ในช่วงนั้นเนี่ยเพราะสมัยก่อนเนี่ยคนจะพูดกันอริยสัจเป็นอย่างนี้นะแล้วจะสติปัฏฐานเป็นอย่างนี้
ค่ะ
คือหาคำตอบที่ อยากรู้ว่าตอนนั้นเนี่ยเราควรจะเรียนอะไรอยากรู้ว่าอนาคตเราจะทำอะไรมันไม่ได้คำตอบ
อืม อือฮึ
นี้มาเจอคำตอบจากในหนังสือของท่านอาจารย์ธรรมรักษาชื่อว่าวิธีปฏิบัติสมาธิและวิปัสสนาจริงๆแล้วไม่ใช่เนื้อหาข้างในนะแต่ว่าเป็นใบแทรก
ค่ะ ค่ะ
เป็นภาพภาพหนึ่งของอาซิมที่ตายแล้วนะและนอนเผยอปาก
ค่ะ
ตั้งแต่ คอลงมาจนถึงท้องน้อยเนี่ยถูกคว้านแสดงให้เห็นตับไตไส้พุงนะแล้ว
อืม
ท่านธรรมรักษาท่านก็กำกับไว้ด้วยทุกแท้แปรผันเน่าเหม็นแตกดับคือถ้าเห็นศพอย่างเดียวเนี่ยเราก็ไม่มีทิศทางในการดูแต่พอมีคำว่าทุกแท้แปรผันเน่าเหม็นแตกดับเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันเกิดแรงปะทะ มันเกิดความรู้สึกกระจ่างวูบขึ้นมาเลยว่า
อืม
จริงๆด้วยเนี่ยความจริงอันเป็นที่สุดที่หนีไปไหนไม่ได้ดิ้นไม่ได้นะหลบไปด้วยวิธีการพูดให้เป็นโวหารยังไงก็ไม่ได้คือ
อืม
ร่างกายนี้สภาวะของจิตใจนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นของชั่วคราวมันมาประชุมกันแป๊บหนึ่งในที่สุดมันจะต้องแยกย้ายกระจัดกระจายหายไปนะไออาการที่เจอคำตอบแบบเถียงไม่ได้เนี่ยมันก็จุดประกายเกิดความสนใจขึ้นมาว่าแล้วถ้าความจริงมันเป็นแบบนี้เนี่ยจะให้ทำยังไง
ค่ะ
มันถึงได้มี ความสงสัยขั้นต่อมาว่าเนี่ยจะให้ทำยังไงพระพุทธเจ้าก็บอกให้เจริญสติ ให้ดูนะว่ากายใจเนี่ยทุกขณะเลยไม่ใช่เฉพาะสภาพที่มันเป็นศพเนี่ยนะสภาพที่มันยังมีชีวิตอยู่หายใจอยู่ยังมีอิริยาบถนะเคลื่อนไหวได้ยังมีความอึดอัดยังมีความสบายได้ยังมีภาวะจิตสงบบ้างฟุ้งซ่านบ้างได้เนี่ยนะทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งปวงนี้เนี่ยเราสามารถรู้สามารถสังเกตสามารถดูว่ามันไม่เที่ยงจริงๆด้วยอันนี้ไม่มันเกินความเข้าใจมันเกินกว่าที่เราจะมาบอกว่าไม่เที่ยงอย่าไปยึดมั่นถือมั่นแต่ว่าจิตเนี่ยมันประจักษ์ตรงๆด้วยประสบการณ์ภายในเลยว่าไอเนี่ยมันเกิดขึ้นเดี๋ยวหนึ่งนะแล้วมันก็คลี่คลายกลายเป็นอื่นไป
อือฮึ อืม ค่ะ
ลักษณะที่เราเห็นบ่อยๆว่าทุกภาวะที่เกิดขึ้นในตัวเราเนี่ยแป๊บหนึ่งมันจะต้องแสดงความไม่เที่ยงแสดงความปรวนแปรอย่างตอนแรกเกิดความรู้สึกอึดอัดเป็นทุกข์ขึ้นมาเนี่ยอย่างผมตอนนั้นเนี่ยจะมีความทุกข์เรื่องของการเลือกนะอีกปีหนึ่งเราจะเอาคณะอะไรเนี่ยนะพอเห็นความทุกข์ขึ้นมามันเป็นก้อนๆมันเป็นรู้สึกอึดอัดมันเป็นความรู้สึกแน่นๆเกร็งเนื้อเกร็งตัวแล้วหน้าตาเนี่ยหัวคิ้วขมวดนะหน้าตาเหมือนกับคนคิดมากเนี่ยพอเรารู้สึกตัวขึ้นมา
อือฮึ ว่าเราจะคณะอะไรใช่ไหมคะ ค่ะ เครียด <chuckles> ค่ะ
ไอเนี่ยที่เขาเรียกว่าความทุกข์มันมีอยู่จริงๆ
อืม
พอรู้สึกตัวขึ้นมาว่าเนี่ยทุกข์มากนะ แป๊บหนึ่ง ความทุกข์มันก็ค่อยๆจางมันค่อยๆน้อยลงเราก็เห็นแล้วอ๋อวิธีดูอย่างนี้แหละ นะพอทุกข์มากขึ้นมายอมรับตามจริงที่พระพุทธเจ้าชี้ให้เห็นเนี่ยท่านไม่ได้ชี้ตัวหนังสือ ท่านไม่ได้ชี้ให้ไปฟังคำพูดของท่านที่ออกมาจากแก้วเสียงของท่านแต่ชี้ให้เห็นภายในของเราที่มันเกิดขึ้นอยู่จริงๆเนี่ยแหละทุกขณะเลยแล้วถ้าเห็นเมื่อไหร่มันก็เกิดความกระจ่างเกิดปัญญาขึ้นมาเมื่อนั้นมันค่อยๆเกิดปัญญาแบบสั่งสมนะไม่ใช่ปัญญาปุ๊บเดียวเนี่ยเห็นครั้งเดียวแล้วเกิดอาการบรรลุมรรคผลอะไรขึ้นมาทันทีแต่ค่อยๆสั่งสมไปค่อยๆเห็นไปแล้วมันก็ยิ่งเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า
อืม อืม
ทุกครั้งที่เห็นเนี่ยมันก็คือทุกครั้งที่รู้ที่ประจักษ์ว่ามันไม่เที่ยงจิตใจที่มันเห็นบ่อยๆแล้วก็ยอมรับได้บ่อยๆในที่สุดมันยอมรับเต็มๆขึ้นมาว่าไม่เที่ยงจริงๆภาวะทั้งหลายทั้งปวงในกายใจเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราจริงๆ
อืม อือฮึ ทุกครั้งที่เราเข้าไปศึกษาหรืออ่านเนี่ยก็คือจะกลับมาดูที่
มันไม่ทุกครั้ง
สภาวะข้างในด้วยหรือเปล่า
อันนี้บอกตรงๆมาในช่วงเริ่มต้นยังเป๋อยู่
ค่ะ ค่ะ
ยัง จับฉ่ายยัง ไม่สามารถที่จะจับหลักได้ว่า จะต้องดูอะไรอยู่เรื่อยๆเพราะว่าความทุกข์เนี่ยเราจับหลักได้แล้วว่าวิธีที่จะเห็นเข้าไปทุกขเวทนานะมันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็จางตัวลงไปได้ถ้าหากว่าเราไม่ไปผสมโรงถ้าหากว่าเราไม่ไปคิดซ้ำไม่ตอกย้ำในเรื่องที่มันกำลังหมกมุ่นอยู่เนี่ยนะไอ้ตัวความทุกข์เนี่ยมันเหมือนไฟไหม้ฟางมันผุดขึ้นวูบหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็หายไปแต่ว่าไอ้อะไรอย่างอื่นเนี่ยนะจะต้องดูกายยังไงจะต้องดูสภาวะทางจิตยังไงอะไรต่างๆเนี่ยตอนนั้นยังไม่เคลียร์มันก็หาอ่านไปเรื่อยยิ่งอ่านมากเราก็ยิ่งมีความอิ่มใจมากว่าเราได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจนะก็เป็นความสุขที่ได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจมาก
อืม อืม อือฮึ ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าที่มาเกิดความรู้สึกว่าจับหลักได้จริงๆเนี่ยเราเห็นนะว่า
ค่ะ
ความทุกข์มันไม่ใช่แค่อย่างเดียวที่แสดงความไม่เที่ยงได้ แม้แต่อาการทางกายนะอย่างเช่นลมหายใจเนี่ยมันเข้ามันออกตอนนั้นเนี่ยพยายามฝึกสมาธิพยายามฝึกให้มันนิ่ง รู้แบบนิ่งๆให้เป็นเพราะว่านึกว่าสมาธิเนี่ยเป็นของสูงส่งเป็นของดีเป็นของที่น่าเข้าถึงเป็นของที่น่าเอาให้ได้ถ้าเอาให้ได้แล้วก็ควรจะรักษาไว้แต่ต่อมาเนี่ยเรามาทบทวนอ่านบ่อยๆเข้าพระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่ให้ดูความนิ่งนี่นะถ้าดูในอานาปานสติสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้าให้ดูหมดเลยนะ
ค่ะ อืม
หายใจเข้าให้รู้ว่าเข้าหายใจออกให้รู้ว่าหายใจออกนะแล้วก็เห็นว่าไอ้ภาวะหายใจเข้าหายใจออกมันแป๊บหนึ่งมันไม่เที่ยงนะแล้วไอ้ความสุขที่เกิดขึ้นจากการรู้เห็นลมหายใจมันก็เกิดขึ้นเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายไปเดี๋ยวมันก็กลายเป็นแห้งเหี่ยวนะจากสมนัตจากชุ่มชื่นมันกลายเป็นแห้งเหี่ยวได้ ท่านให้ดูหมดเลย
อืม
ดูหมดไอ้อะไรที่มันเป็นลมหายใจเข้าออกอะไรที่มันเกิดขึ้นหลังจากหายใจรู้ลมหายใจไปได้แล้วนะ ตรงนั้นเราก็เลยจับหลักนะว่าอ๋อต่อไปเนี่ยเราจะรู้เอาลมหายใจนี่แหละเป็นตัวตั้งแต่ไม่ใช่ดูลมหายใจอย่างเดียวนะและไม่ใช่ดูลมหายใจด้วยอาการคาดหวังว่าจะเอาแต่นิ่งนะแต่ดูลมหายใจเพื่อให้เห็นว่าตัวลมหายใจเองหรือสิ่งที่ตามลมหายใจมาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นภาวะไม่เที่ยงแสดงหรือว่าฟ้องตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่บุคคลไม่มีหน้าตาของใครอยู่ไม่มีเพศไม่มีชายไม่มีหญิงนะตรงที่เราจับหลักได้เนี่ยมันก็กลายเป็น
อืม อืม
เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเป็นการได้ฐานที่ตั้งของชีวิตนะเป็นจุดยืนของชีวิตว่า
อืม ค่ะ
โอเคไอ้เปลือกของชีวิตข้างนอกเนี่ยจะเรียนหรือว่าจะทำงานหรือว่าจะมีความทุกข์จะมีความสุขกับเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นแค่เปลือกแต่ว่าสภาวะทางใจสภาวะทางกายต่างหาก ที่เรามีหน้าที่หลัก จะต้องดูไปตลอดชีวิตที่เหลือนะ
อืม
แล้วก็มาเริ่มได้ความมั่นคงก็จากตอนที่ไปบวชกับหลวงพ่อพุธตอนอายุ20ตรงนั้นเนี่ยก็ได้ครูบาอาจารย์ที่มีตัวตนมีตัวบุคคล
อืม
คอยบอกเรานะว่าหลวงพ่อพุธเนี่ยคือท่านชี้ไม่ต้องถามท่านบอกเลย
ถ้าจะพูดตรงๆสั้นๆใช่ไหมคะ
ใช่คือหลวงพ่อพุธเนี่ยนะ
แบบโดนใจ
จะมีปาฏิหาริย์
ค่ะ
ทางการเทศนะเสียงของท่านเนี่ยฟังกี่ครั้งกี่หนไม่เบื่อหรอกแล้วยิ่งฟังมันก็จะยิ่งเกิดความรู้สึกว่าเข้าใจมากขึ้นมากขึ้น มันเป็นความสบายใจมากขึ้นว่า
ค่ะ
ชีวิตที่เหลือของเราไม่ใช่ไปกังวล
แค่เรื่องนั้น
ว่าจะเอาตัวรอดได้ไหม
ค่ะ
หรือว่าจะเรียนคณะอะไรทำงานอะไรเรา
อืม
ได้จุดหลักแล้วไอ้จุดที่มันเป็น priority อ่ะที่มันเป็นให้ความสำคัญลำดับแรกเนี่ย
อือฮึ
คือเพื่อทำความ รู้แจ้งในสัจจะความจริงเกี่ยวกับกายใจ ให้กระจ่าง นะไม่ใช่ไปกังวลว่าเราจะใช้ชีวิตยังไง
จะต้องขนาดอืม
ชีวิตเนี่ยใช้ไปยังไงก็ได้ แต่ขอให้รู้เถอะว่ามันไม่เที่ยงแล้วก็มันไม่ใช่ตัวตนนี่ตรงที่สบายใจได้แล้วว่าชีวิตมันจะเป็นไปในทางไหนทิศทางไหนข้างในเนี่ยนะมันได้คำตอบแล้วเนี่ยข้างนอกมันก็เหมือนของง่ายอ่ะ
อืม
เราก็ถามตัวเองสิว่า อะไรที่เราชอบอยู่ในยุคนั้นเนี่ยมันก็คือคอมพิวเตอร์นะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มั่นใจว่าเราจะทำงานคอมพิวเตอร์ได้ดีแค่ไหนแต่ก็มีใจให้มากกว่าอย่างอื่นละนะเพราะฉะนั้นก็เลยตั้งเป้าไว้เดี๋ยวจะเอนทรานซ์เข้าวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์
ความฝันและความตั้งใจของคุณสรัญไมตรีเวชที่ว่าอยากจะ entrance เข้าเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ แต่แล้วทำไมเขาพลิกผันชีวิต เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญกรุงเทพแทน และพอจบการศึกษาก็ได้ทำงานในสาขาที่ตั้งใจไว้ แต่สุดท้ายชีวิตก็เปลี่ยนแนวทางอีกครั้ง มาเขียนหนังสือที่เกี่ยวข้องกับธรรมะ ด้วยนวนิยายเล่มแรกที่ใช้เวลาในการเขียนกว่า 8 ปีในชื่อทางนฤพาน
เรื่องแรกที่เขียนก็คือทางนฤพานต้องการที่จะให้คนอ่านเนี่ยได้อะไรจากหนังสือเล่มนี้
ทางนฤพานเนี่ย ตอนนั้นยังคิดเอาแบบเด็กนะว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ย ตอนนั้นเพิ่งอายุ 20 ก็รู้สึกว่าเส้นทางที่จะเข้าถึงธรรมะเนี่ยมันมีอยู่หลายทาง นะมันเพราะขึ้นอยู่กับว่าใครจะมีนิสัยอะไรยังไงมามี background ยังไงก็จะเหมาะสมที่จะเริ่มต้นเข้าสู่ทางนิพพานไปนิพพานเนี่ยได้ตาม background ของตัวเอง